คราวนี้มาถึงตัว track ที่เป็นพระเอกของเรานะครับ คือเราอยากรู้ว่าคนที่เข้ามาหน้า sale page อ่ะ ซึ่งของผมก็คือหน้านี้นะครับ หน้า sale page นะครับ ผมอยากรู้ว่าคนที่เข้ามาหน้านี้เขาอ่านถึงไหนถึงไหนนะครับ ผมจะเก็บข้อมูลเพื่อที่หนึ่งจะได้รู้ว่าตรงส่วนไหนที่มันไม่ดี ถ้ามันไม่ดีคนก็จะหนีออกไปถูกป่ะ แล้วก็สิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากรู้อยากเก็บข้อมูลของคนที่อ่านมาจนจบอะไรพวกนี้เอาไปใช้ในอนาคตในการช่วยยิง ad นะครับ ก็ผมจะพาไปดู 2 วิธีในการ track นะครับ วิธีแรกคือ track แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเขาอ่าน มากแค่ไหนในหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจริงๆวิธีนี้ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะครับ แต่ยังไงก็พาไปดูก่อนนะครับ โอเค ลองมาติด track scroll depth หรือว่าดูว่าคนที่เข้ามาในเว็บอ่านคอนเทนต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ new tag ได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ AFA ผมตั้งง่ายๆกัน read 25 นะครับ อ่าน 25% นะครับ แล้วก็ tag configuration เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ตัว custom HTML อันนี้ผมจะติดให้ดูอันเดียวนะ เป็นตัวอย่างเผื่อที่ว่าใครชอบทำแบบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ทำ ผมจะพาไปทำอีกแบบนึง คือ track แบบดูตามคอนเทนต์ ซึ่งผมแนะนำไม่ทำ เดี๋ยวอันนั้นจะไปติด track ให้ดูหลายตัว แต่นี้เดี๋ยวไปดูกันตัวเดียวพอนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลบมันทิ้งไปด้วยในภายหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมมาที่หน้าไลน์ตัวหน้าตัวโค้ดของเรานะครับ แล้วก็มาเลือกโค้ด event code กำหนดเองนะครับ ก็ไปใส่โค้ดลงไปแล้วก็แก้ไอตัวนี้นะครับ แก้ตัว custom event นะครับ AFA read 25นี้ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าคือยาวไปก็ไม่ยอม track ให้เราอ่ะใส่ trigger trigger ก็มาเพิ่ม trigger ใหม่นะครับ เป็น AFA เหมือนเดิมนะ read 25 นะครับ คราวนี้สำหรับการสร้าง trigger ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นการอ่านเยอะแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะเลือกใช้ตัวที่เรียกว่าเป็น scroll depth นะครับ ก็มาเลือก scroll depth ได้เลยนะครับ มาติ๊กที่ vertical scroll depth นะ ความ vertical คือทางแนวดิ่งนะครับ แล้วเราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ไปได้เลย ผมใส่ 25%นะครับ โดยที่ผมเลือก some page นะครับ แล้วก็กลับมาเลือกที่ URL page URL เป็นหน้านี้นะครับ copy URL มาแล้วก็ใส่ลงไปนะ URL contain อันนี้นะครับ แล้วก็คลิก save ได้เลย save trigger ทีนี้ก็ save ตัว tag แล้วไป preview ดูนะครับ preview ดู preview ดูปุ๊บ ต้องเลือกหน้าที่จะ preview ให้ถูกด้วยนะครับ ผมจะ copy มานะ แล้วก็ start แล้วก็รอมันพามาที่หน้า debug นะครับ debug mode ทีนี้ก็ลองไปดูหน้า tag assistant นะครับ ตอนนี้เรามี read 25 อยู่นะ ผมจะเลื่อนลงมาให้มันกะว่าประมาณ 25%นะเลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่น่าจะเกินแล้ว 50%ละกลับไปดูหน้า Tag Assistant อ่ะ Scroll Depth ผมมาแล้ว Read 25 โอเค เพราะฉะนั้นก็วิธีประมาณนี้นะครับ ลองถ้าใครชอบใช้แบบเปอร์เซ็นต์ลองไป track แบบเปอร์เซ็นต์กันดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูวิธี track แบบที่เราจะรู้ได้เลยว่าใครอ่านคอนเทนต์ถึงคอนเทนต์ไหนถึงคอนเทนต์ไหนนะครับ ไอการ track แบบนี้จะมีประโยชน์มากกว่าเยอะเลยครับ